รอบนี้แม่ห้างเมารอบนี้แม่ห้างเมา
เอามา
เฮ้ ฮิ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 วู้ เฮ้
ปาโท หน้าเวทีแบบ
ลืมจังเลยเรานี่เอ่ยมีคนสนละใจแต่ไม่ว่าให้ก็ว่าก็วันละมันใจจริงเนาะกะเฮาเป็นแม่ห้างน้อยปะปอดอ้อยซอยคืออ้อยกลางก็เลยคิดหนักสิเนาะบอกคอยมันใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างอาจังเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเองพี่มาจะแต่จอแต่อย่าแต่ละว่าจริงพอจริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถือของเพลงเพราะเป็นแม่ห้างอย่าเขาบ่จริงบ่จังนาบ่แดนบ่ปังดังคำรำพันแม่ห้างอาจังคอยจึงได้แต่งอยให้รายวัน โอ้นาพี่ไอมาอัพจะตานมันละมันนะกี่เปอร์เซ็นต์นะคำแพงน้องบ่ได้เป็นนะหกนิ้วยันไอบ่ซิวกะตาหาน้อยที่เว่ามาจะจอยไล่ทำไอ้ติงอาต่างยานเจ้าตุ้มแม่ห้างให้อาตกห่างบ่งาคามละคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่าน ฮิฮิคันจริงอาใจต้องการเคียงไกลอีหลีหรอ บอกสินะอย่าอมพนำอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยกันเลยเนื้อชนิดแกเสือว่ากันขันขาดประสบการณ์สิบอกสิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีกอดมอนดอกว่าอยากลองอย่าลุ่นอย่าลองบอกขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับคอยเวลาพอน้องนี่น้องคนโตคนเดียวธรรมตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวหัวกระตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนที่การ โอ้น้องแม่ห่างจังงานางนี่นั่นละเคยพันโลกมาโดนแต่ความเป็นปูทูชนไก่ยังอยากไปอีกไก่เยินนางเดินทางมาพอแฟนมอลำไปลูบรอละคันได้ออได้ออได้ออออละคันได้ออได้ออได้ออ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 เฮ้
โอ้
คันได้ออตั้งไปซุปเปอร์ห้างกับพ่อแค่ละสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา จัดไป ฮิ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 อ้าว
ด้านหน้ากรุณาเก็บภูเขาของท่านด้วยนะครับ
เฮ้เฮ้ อยากลองอย่าลุ้นอย่ารอเป่าขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับคอยนี่ละพ่อน้องนี่น้องคนโตคนเดียวก็มาตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวห้างกระตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนขี่การไปไปโอ้น้องแม่ห่างจังงานนางนี่นั่นละเคยพันโลกมาโดนแต่ความเป็นปูทูชนไก่ยังอยากไปอีกไก่ที่เยินนักเดินทางมาพอแฟนหมดแล้วไปลูบรอละคันได้ออได้ออได้ออออละคันได้ออ
ลำไยจ๋า โอ้ โอ้ยเดี๋ยว
พอเฮ้ยโอ๊ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ถามหน่อยแถวนี้ใครทอดปลาส้มครับผม
เดี๋ยว ว้าย
กลิ่นไม่พึงประสงค์
แล้วตี ตรงไหนไม่ตีตีหน้าพัดลมเลยอ่ะ
โอ้แก่ขนาดนี้ยังเต้นดีขนาดนี้นะเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยหลุดปากเหรอ
คุณอย่าพูดว่าแก่สิคะ
โอ้ย
มันกระทบกระเทือนหัวใจแม่ป้านะ
ใครอ่ะ
นี่ไงแม่ป้านี่ไง
อันนี้แก่อันนี้โบราณครับผม
อุ้ยอย่าเอิญว่าเถ่า
<laughs>
เถ่าแต่แขวแต่ว่าแอวยังไว้อยู่
ข่อยประเสือ
ขนาดคนแรกยังขนาดนี้ต่อไป อันนี้เป็นคิวของแม่ป้า
แม่ปะอุ้ย
แหมผู้เบาหลายได้ยายนี่เบาซ้ำหน่อยทั้งนี้นี่เห็นว่าเจ้าเห็นว่า
แรงยิ่งกว่าก็ลำไยนี่แหละฮะ จัดคัก
เจ้ามาเดามองนี้
ทางนี้ทางนี้
โอ้ดอแม่ห่างจังนางนี่นั่นละเคยพันโลกมาดนแต่ความเป็นปูชูชนไก่ยังอยากไปอีกไก่ให้เยินดังเดินทางเอามาพอแฟนมอลำไอ้ลูบหล่อละคันได้ออได้ออได้ออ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 เฮ้ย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  ว้าย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ ว้าย อุ้ย
ขนาดสองสูบยังขนาดนี้นะเนี่ย
ปาดคุณพี่
อะไร
ตัวเอง
คุณพี่ตัวเอง
เจ้าของ
เอา
ชอบวัตถุโบราณเหรอคะ
<laughs> นี่แหละ
ตัวเองไม่ชอบนี่เด็กน้อยอ้อๆแบบนี้เหรอตัวเอง
เขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งขลัง
ใช่เหรอโอ้ยังนี่เอ้ยให้บ่
ฮะ อ๋อ เอาโทรศัพท์ให้โอเค
เดี๋ยวเอาไปขายเอาไปขายก่อน
โอ้ติบว่าให้โทรศัพท์เนาะ
อุ้ยมือนี่ติบดีดีว่าให้โทรศัพท์เครื่องปัญหาหมื่นไว้
<laughs>
เอ๊ะ ให้แมันบ่ ให้หรือเปล่า จริงเหรออุ้ยไม่คืนนะ
ให้ครับพนะ
นี่เป็นมิจฉาชีพนะ
<laughs>
อีหยังก่อ ให้20 บาทอุ้ย
แลกโทรศัพท์
ให้20 บาท
เอาทบมานะมูจะค้นนะ
ใส่
เราไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับเราเห็นแก่ได้นะครับผม
ค่ะ2 ใบใบซาว2 ใบ
ใบซากับใบ50
ใบม่วงใบหนึ่ง รวมกันเป็น90 บาทโอ้
ฟาด ถ้าเจ้าถามหาใครมึงนี่ เอา
หางเครื่องได้ตั้ง100อะไปได้90 บาทเอง
อันนั้นอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง
เอานี่
โอ้
ไทยเอียแล้วเนี่ย
เอาทาย
ขอบคุณค่ะมา <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ฮัลโหล
ผู้ใดโทรมา
ฮัลโหล เจ้าผู้ใดบุเอา คุยเอาซะ
หารับโทรศัพท์กับเจ้า
<laughs>
นี่ขนาดคนที่สองนะยังได้ตั้ง100เนี่ย
คนที่สาม
เดี๋ยวไปคนที่สามเลย
คนที่สาม
ตัวจี๊ดเอาไว้สุดท้าย เห็นไหมเมื่อกี้เขาได้ตังค์ตั้ง100นะ เอา200ใช่ไหมเอา 200เฮ้ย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 คันได้ออได้ออได้ออออละคันได้ออได้ออได้ออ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 ฮะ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 เอาไปจับพุ่นเอาไปจับพุ่นเฮ้ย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 
200
โอ้ โอ้
โอ้โอ้
ไป เออ เออ เออเออ
เกือบตาย
ชอบไหมคะ
เต้นเกือบตายบ่มีจักใบ
ชอบไหมคะคุณพี่
ให้เขาหน่อยครับผัวเขาไม่ค่อยมีเงินครับคนนี้
เน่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใบอะไรใบอะไร
ใบ
ใบแดงหรือใบเทาหรือใบม่วง
เออจะ
เออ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 
โอ้ ซุ่มเจ้าคือมาจับหมู ผู้ใดโดดว่าเราบ้างดีๆนะเนี่ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ยเนาะ
ได้ใบใดได้ใบใดใบแดงบ่ จ้า
นี่ยังบ่เนี่ย
แอะ แอะ
ให้100
เอ๊ะ
ถ่ายรูป
ให้รูปโอ้
ลำไยบ่ได้เต้นเธอเด้ครับ
เฮ้ยลำไยไม่ได้เต้นเลย
เอาให้ทราบบาทเอา
เอ้า โต
โอ้กูมันกองทุนรับบริจาคไว้มือนี่
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่เนม
จ้า
เอาสี่ซะ
ยัง
เจ้ามานี่
ไม่ยัง
ว่าต้องลองดอกเพลงเข้านี่รับจ้างถ่ายรูปนี่รูปละ 100
เออ มา <laughs> ขอบคุณครับโอ้ยคุณผีขึ้นล้อรอเนาะ
บาท 200 บาท อ้าว
อ่ะเดี๋ยวถอยไทยให้มา
นี่ Facebook พี่ชื่ออะไรคะ เจ้าไทยบุรพาผู้ใดสิเอารูปได้วันนี้สิเซลฟี่ร่วมกันไปเอายูเฟซบุ๊กเจ้าไทยบุรพา
เออแมนแมนเอาสู้มือคืน
มา
เอา กูทายบอกฟองมาแม่ฟองมาทายให้กูแม่ฟอง
มึงน่ะละไทยมา
เอาบอก
1 2 3โอเค
ด้านล่าง
ใครโอ้ยพี่น้อง
ฮะ
โทรศัพท์ไผนี่คะนี่ไงผู้ใดสิเอารูปเด้อเจ้าไทยบุรพาไปเอารูป
เออ แท็กมูน้ำเด้อ
ครับ ครับจ้าขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะจ้า
ครับผมครับ
จ้าดอกกุหลาบบ่
ดอกกุหลาบเอียงครับ
ยัง
ดอก
ครับผม ขอบคุณค่ะแฟนชอบมาก โอเคอันนี้เดี๋ยว
อ๋อเพิ่นถามว่าคือกันบ่ว่าซั่นฮะ
มันลองให้มันจบ
เออลองเพลงก่อน
สี่คนเลี้ยงกระดานเดาพร้อมกันเลยสิว่าได้ลองได้นี่
โอ้
โอ้น้องแม่ห่างจังนางนี่นั้นละเคยพันลูกมาเดินแต่ความเป็นผู้รู้ชนไก่ยังอยากไปอีกไก่ให้เยินดังเดินเท้ามาพอแฟนมาทำไอ้ลูกหล่อละท่านได้อ้อได้อ้อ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 เฮ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ขอเสียงปรบมือให้น้องมิ้นหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากอุ้ยหนูเต้นตั้งแรงไม่ได้สักบาทเลยเหรอลูก
เออน่าสงสารมาลูก
อ๋อหารกัน
อ่านกัน
เอาปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์หน่อยค่ะ ขอบคุณครับ นี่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  ครับครับครับโอเคพี่เนมคะ
ครับผม จ๋า
เดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหม
ยังไงดีจ๊ะ
เพลงเรายังมีอีกเยอะเลยเรายังอยู่กันอีกยาวนะคะแต่ว่าน้องใหญ่เดี๋ยวขอลงไปเปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดก่อน
ใช่เดี๋ยวฝากพี่เนมสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวเจอกับลำไยช่วงต่อไปเดี๋ยวใส่ชุดวันเกิดนะคะ
รับผม วันเกิด
ดีไหม
อย่าใส่มาเลยครับอุบาทตาครับผม
ไว้ตาย ปากข้อเราะรายขอบคุณค่ะเดี๋ยวพบกับพี่เนมสักช่วงค่ะพบกันในช่วงต่อไปค่ะ
ขอเสียงคนถึงคิดถึงแฟนเก่าเฮี้ยๆหน่อยครับผม